บางทีคนขับรถเก่งนะ แต่พอ รถช่วงล่างสมรรถนะไม่ดีอะมันทำเหมือน
อืม เลี้ยงไม่ไหวบางทีขับสามสี่ร้อยโลเนี่ยจับตลอดเวลาเนี่ยเหนื่อย
ค่ะ เหนื่อยและเมื่อย
<laughs> เมื่อย
ไปเที่ยวแบบไม่มีความสุขไม่รู้มาทำไม
เพราะนั่นจะนั่งอย่างเงี้ยนะไม่ได้แล้วต้องจับอย่างเงี้ยนะเจอทางนั่น
ค่ะ
ขึ้นนิดหน่อยก็ต้องนั่นนะมันจะ ไม่อยู่กับทางแล้ว
ใช่ ต้องเกรงอ่ะเกรงโอ้โหคอ
ต้องเก่งอันนี้ถือว่านิ่งนิ่ง
คอนี่ขึ้นลูกหนูเลยค่ะ
นิ่งมาก <laughs> นี่ถือว่าโอเคเลยล่ะ ขับสบายขึ้นปล่อยมือได้
อ่าตีสไลด์ไปเลยค่ะ เนี่ยมันจะดึงได้แคบเลย
อืม
ใช่ไหม
นิ่งขึ้นเยอะเลย
อ่านิ่งขึ้น
ธรรมดานี่มันดึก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 มันจะตัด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 ล้อ
ตัดตัดตัดค่ะ
นิ่งขึ้นเยอะเลย
อ๋อนิ่งขึ้นเยอะอ่ะ
นิ่งเยอะเลยล่ะนิ่งเลยล่ะดีเลยดีมาก
พ่อพ่อหนูก็นึกว่าพ่อปล่อยมือ
ปกตินี่ อย่างเงี้ยเมื่อกี้มาน่ะต้อง สองมือแล้ว
พ่อ
เพื่อมันมันจะโยกเยกโคงเคง
มือ อันนี้ชิลเนาะมือเดียว
นี่ปล่อยสบายๆเลย
วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างประสบการณ์ใหม่
ดีขึ้นอ่ะดีมาก
ดีเลย เปลี่ยนเป็นคนละคันได้รถใหม่กลับบ้าน
ครับผม